กันเด้อ เอาสิปะอยู่นี่ละพี่น้องสองคนนี่ เจ้ากำลังเล่นน้ำอยู่
<laughs> ไปเลย รู้
นี่เสียเอ้ย
ได้สำนีแหละ เอฟ ซี เอ้ย มากินนำกันเด้อจังนี่ก็เฮาก็สิกลับแล้วเด้อเบิ่ง อยากหมดเสือนะ อืม ขี้ลาย เมื่อย
คลิปนี้จบไว้เท่านี้ ครับ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญตาแน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่คลิปนี้ก็จบเพียงไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง
คลิปหน้า
คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ขอกล่าวว่าสบายดีปันสวัสดีเด้อ
มื้อนี้เฮาก็ มาหากินลงเสลงห้วยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮามาสี่คนกับบ่าวง เผามังกรแล้วก็ น้องอ้อย สาวเผาตะโอยแล้วก็น้องลาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปสอนเหนียวสอนปลากะสิได้หรือบ่พี่น้องสิมานหรือบ่พี่น้องอันนี้เป็นจุดสีน้องนี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็สิข้ามไปพุ่นล่ะพี่น้องหาอยู่หากินกับมื้อนี้บรรยากาศแดดหลายเลยพี่น้องจะได้กลับไปตามสนุกกันพี่น้อง บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วน้องอ้อยบัดนี้ คือถือเหือซองอันเลย ซองล่ำเลย หาอยู่หากินพี่น้อง กับน้องอ้อยสาวลาวเผาตะโอ้ย ชวนสาวจอยบ่มาบ่อ้อยมื้อนี้
บ่สาวจอยเขาเรียก
คาเวียกเนาะ มื้อนี้เฮามาสี่คน ส่วนทางพูนก็ไปเมืองโตยพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็สิลงไปพูนเมืองนอง
เพิ่งสิพอตะโอ้ยแต่ว่าเคยไปตะโอ้ย
แม่นบ่
แม่น
ห้วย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 
มากอดตะกี้ กอดลูก
ยับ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 
นี่ก็ว่าบุญตาสิ ไปเหือเพราะว่าน้องน้องๆน่ะเมื่อย บ่บุญตาบ่เคย เราอยากลองเบิ่ง ทางพุ่นเด้อ
ทางใด
พูดทางพุ่น
ทางพูนบ่
โดย
ไอ้มักไปหน้าไอ้มักน้องมักไปหลัง
น้องมักไปหน้า
ไปหน้า
น้องมักไปหลัง
น้องมักไปหลัง
โดย
ไอ้มักเฮ็ดทางหลังเด้
<laughs> มีแต่ยอกกันพี่น้องเอ้ย
ดุดๆเลยนะป่านเตือนนะ
น้ำก็ใสใส บ่บุญตาก็ข้าวก็ข้าวเฮ็ดคือโจรสิ จับดักเด็กน้อย <laughs> สิจับเด็กน้อยเบิ่ง
จับดักน้อย
เพื่อให้ข้าวเด้
อืม จักหน่อยก็จับสออ้อยแล้วจักหน่อยบ่ให้เมื่อดอก
น้ำก็ใสใส
ตอนนี้ก็บ่าวบุญตากับพายกำลังพายเรือพี่น้อง
เบิ่ง
กำลังออกมาแต่แต่ฟัง
อื ด
แต่ฟัง
สู้ๆเด้อไอ้บุญตา
เรื่องอ่าเรือนสะออยแหละ
หนึ่งนาทีแล้ว
ถ่ายโหลด
เฮาก็สิไป
สวัสดีครับเอฟ
ตอนนี้ก็
ซี บาวบุญตา
เบาวง
เผ่ามังกร
พุ่นก็เผ่ามังกองเบาวงเผ่ามังกอง
แม่นฝากติดตามแน่ฝากติดตามแน่
ฝากติดตามซองลาวแน่เด้อ เอฟ ซี บ่าวบุญตา เฮาก็สิข้ามไปพูน
ไปไส
ทางพุ่น
ให้เจ้าตัวตัวน้องให้ตัว
ไปหาผู้บ่าวโตอีกบ่
พุ่น บ่แม่น
ทางนี้ไปทางไหนไปทางโตอีก
ไปทางโต้ย เพิ่นได้ไปมาอยู่นำเซนี่บ่เขาบ่ฮู้ซ้ำ
บ่บางทีน้องอ้อยนัดเขาก็มี
บ่บ่มีเฟซเด้ ไปทาง
มื้อนี้สาวอ้อยว่าว่า มีป่าไล่อยู่เซระดองกับเนียว เพิ่นว่าคันบ่ได้ป่าธรรมศาสตร์เอาป่าเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยจัดไปมื้อนี้ไปกับเบาวงสี่คนผู้สาวสอง มื้อนี้มาไกลเนาะน้องอ้อยเนาะ
ก็เลยประมาณ
หาหลักบ่
ห้าหลัก
หาหลักเนาะ
น้ำมันก็ ประมาณห้าสิบเนาะ
ห้าสิบเนาะ โอ้บ่าวงเคยมาหลายบ่บ่าวงครั้งแรกบ่
บ่บ่เคยมา ครั้งแรกแล้ว
ตอนนี้ก็ฮอดเซแล้วพี่น้อง อ้อย ฮอดจุดบนเฮาซอนเลยบ่
โดยหายัง
อืม ยังไปทางใดอีกบัดนี้
นั่นนะหาอยากได้ลูก
เออไปหาซอนบ่มีคือต้มปลาลายอยู่บ่
โอ้โห
โอ้จะได้ก็ไปนำกันไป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 อ้อย บ่ได้ถือเกิบมาพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็น เซละน้องเด้อพี่น้องเซละน้องเซละน้องครับ มื้อนี้ สาวอ้อยบอกว่าหาปลากลางเว้นลายมื้อนั้น ไปกลางคืนแต่ กะมานอยู่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นว่าไปกลางเว้นได้หลายก็เลยจัดไปพี่น้อง อ้ายดินสายพี่น้องฮ้อนหลาย อ้าย โอ้คันทึกโฮมนี่คือคือสิเย็นคักน้อยเนาะ
แม่
นี่ได้มาเลยอ่ะ
ฮะ
หยุดมากว่า
หมักเดือ โอ้ย หมักเดือบ่บอกว่า อากาศฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้อง อยู่ไสอ้อยอยู่ไสจะว่าว่าปลาลายอยู่ไส หา ผู้ปลาเห็นบ่ ผู้ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้ยไปบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย สิลงจุดได้บ่นี่
แถวนี้แหละ
แถวนี้แหละ
จากสิมีหรือบ่เนาะ
ที่นี่บ่ปลาลายเขาว่า
กะวิ่งไผวิ่งมันและคันแนวนั้น
ช่วยถือบ่นี่หรือว่าสิถือเอง
เจ้า ให้เจ้าถือ
อืม โอ้คือบ่ใส่ไม้เลยใส่ไม้คือสบายกว่า
มันไม่มีไหม
โอ้ยนี่เด้ไม้เด้ เห็นบ่ไม้อยู่กลางน้ำ
โอ้ยเจ้าคือบ่แก้เสื้อบ่สลาบ่
ลาล่ะ
ลงทั้งเสื้อเลยก็ได้จะนั้นมันก็แห้ง
สนะสิลองเนาะ
เป็นฮูบอ
เอิมพิเล็บแน่
มาเด้อพี่เลิฟมาสอนนำกัน
สอนยัง
สอนอายบุญตา
สอนให้บุญตาบ่แม่นสอนน้องบ่
สอน สอนนำ
สอนนำ
สอนสอนนำ
เอ้ยขาดมาแล้วมุงเห็นบ่ โอ้ยมุงขาดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
เจ็ดเออ
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
มีแต่ก้อนไม้
เฮ้ย
เอ็ดเลยเหรอ
อย่าไม่ตัว
ปล่อยบ่ปล่อยหรือเอา
ปล่อย
ปล่อย
อืม
เอานะ
ปลาน้อยละปล่อยบ่
เอาใหญ่บ่เขาเขา
นะ
มีแต่ลูกปลาเนาะ
ได้ตอนนั้น
อืม
หลายเลยลูกปลา
เขาได้ตอนนั้นใหญ่บ่
สำนิดแหละ มันคือวำปู
ก็ได้เลยเด้สำนีเห็นบ่
มีแต่ลอยเมียอายนำบ่ได้
โอ้ก็ได้เลยได้สำนึกเนาะ
ตับปลาแดกแอมเลยเสียหน่อย
จะไปสิอีหน่อย
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
หอบแรกก็มาน หอบที่สองกับบ้านใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
นี่ <laughs> ลาลาลา
สาวอ้อยบ่ได้ใส่หมวกเลยเพิ่นว่าคันใส่หมวกมันยากสอนป่า
ไป ก็ตอดเลยยันละ
หากินแบบ บ้านๆเฮาก็ทำนี่แหละพี่น้องหากิน
นี่พี่น้อง
เออ
อันนี้จะเป็นผักกุ้มเด้พี่น้องเอ้ยนี่
ก็
เห็นบ่
ที่ก็ใส่มอง
เฮาเก็บไว้แล้วเฮาดองดองดองใส่ประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮาจึงกินได้พี่น้องแซ่บเด้พี่น้อง
บ่ได้ใช้ ที่ว่าทันสมัยยันปลามันหลาย
เฮาเฮ็ดผักสมเอาได้อันนี้จะเป็นผักกุ้มพี่น้องเอ้ย โอ้โคตรหลายเลยเท่านี้พี่น้องนี่แม่นหมดผักกุ้มพี่น้อง
กินดิบก็ได้บ่นี่
ได้
ได้บ่
ได้เบิด เป็นสุกก็ได้เฮ็ดดองก็ได้ ต้มเอาก็ได้ผักอันนี้
เออครับ ต้มเอาก็ได้เนาะ
ได้เบิดทุกอย่าง
อืมเป็นส้มนะแซ่บ
กุ้งผักกุ้งใช่ไหมเนี่ย
ปอคือเลิกแถทางนี้
อ่าส้ม
วิดีโอเสียบลาย
เอา หอบซองบัดนี้มาเบิ่งหอบซอง
เดี๋ยวว่าผม เจ้าให้กำลังใจตัวเองนะ
ปอโตอีกแล้ว
เบิ่งก็เห็นแล้วปลาอยู่
กูใครไปเห็น
เห็นแล้วมันไปแบบ
โอ้มีกุ้งเนาะ โอ้ได้ลายอยู่ได้ลายอยู่ลายอยู่
เห็นได้ลายได้ลายกว่าเก่า
โตละ
ปลาไกลบ่ฮืด หัวยังน้องอ้อย ฮะ เจ้าหัวยัง
ลาก็โทรพลัง ไล่เกะได้กะโทรพลังเจ๊เนี่ยมันโลน่ะหมดอีก
มาเบิ่งสิตักเสือ
กี่
โอ
ถูกได้ลายเนี่ย้ ก็ได้ลายแล้วทำนี่เนาะพอ
ได้ปลาลาดพร้อม
พอดีพอได้กอยเนาะ เจ้าก็กินบ่ดิบ
กินตลอด
กินตลอด
มักกินสุก
มันมากินสุก
มักกินซอยจุโอ้ยกุ้งบักใหญ่ๆลอง
ปลิงปลิงปลิงกินโลดกินโลด จัดไปโลดเอาสองโตหันจัดไปโลดเบิ่ง
บ่บ่บ่
เป็นยังคือบ่กิน
บ่กิน ของกำลังสอน
กำลังสอนกินบ่ได้บ่
โอ้คันไปกลางคืนคือสิได้เนาะ
ได้ลายได้กุ้งนะ
ได้ลายบ่
ได้
ไปบ่มื้อแดง
มือแล้ว
มื้อแล้ว
ได้ปลาลายบ่ครับอ๋อได้ได้ได้ลายอยู่ครับนี่ นี่เห็นบ่ โอ้
โอ้ยยังนี่
โอ้ยมาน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  นี่ ปลายังน้อยๆแต่ลายอยู่พี่น้องอันนี้เป็นหอบที่สอง
ตัวนั้นใหญ่อยู่เนาะ
ลูกปลาใน
จับ
ปลาได้เลยเนาะถ้วยหนึ่งเนาะสมนี้เนาะ โอ้ลายอยู่ลายอยู่พี่น้อง
พอสิกิน
เอา
ปัดรุ่นเนาะ
กุ้มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อไป
โอ้ ได้ปลาในสองโต ได้กุ้งสองโต ก็ลายอยู่เมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
จากมือเลยจะไปนี่
สิบปลายมือเดือนหนึ่งแล้วบ่ได้ไป เป็นจังได เมื่อยหลายบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
เป็นกำลังใจ
พักผ่อนก่อนเนาะ นี่ สองหอบเบิ้งนี่พี่น้องเอ้ย
จ้านะ
ลายอยู่ลายอยู่พี่น้อง จะเป็นสองหอบเด้ก็พอได้กินอยู่
เอาไปเงี้ยเดี๋ยวไป
ก็เลยล่ะ
แท็กซี่
เป็นจะได้น้องลาเมื่อยลายบ่ ฮะ เคยยิ้มเปยๆแท้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ได้ นี่ครับมื้อนี้สาวจอยบ่มาเด้อพี่น้อง สาวลามาแทนเพิ่นว่าคันบ่มาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นปลาล่าอยู่นี่มื้อนี้สาวลากับสาวสาวอ้อยสิพาบอมตากับบ่าวว่องไปหาสอนปลาหาสอนเหนียวพี่น้องสอนกุ้งแน่อยู่เซละนองบรรยากาศยามตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจังได้ก็ไปติดตามรับชมกันละพี่น้องมื้อนี้ก็สิหมานหรือบ่พี่น้อง มื้อนี้สาวลาวเผ่าตะโอ้ยสิพาเที่ยว เซละนองพี่น้องบรรยากาศยามตอนเที่ยง จะได้น้องอ้อย
อืม
เมื่อยหลายบ่
ไม่กดเอา
เมื่อยก็อ่อนเอา
ขนาดเขาบ่หาก็ยังอดได้
นี่เป็นจังได น้องอ้อยบ่มามื้อนี้เป็นจังไดเสียใจหลายบ่น้องจอยบ่มา ฮะคิดฮอดน้องจอยบ่
คิดฮอด
คิดฮอด เป็นหยังคือคือคิดฮอดน้องจอย
ไปใส่ก็ไปนำกันแต่มื้อนี้บ่ได้ไป
บ่ได้ไปนำกันเออเป็นหยังสาวสาวสาวจอยกับน้องอ้อยผิดกันบ่คือบ่ไปนำกัน
บ่เราไป ผูกแขน
ผูกแขนขาเวียก
อืม
เออจะน้อยนี่ครับไปซ่านต่ออยู่ไสจะหน่อยนี่ ทางพู้นอีก ปลาลายบ่อยู่หั่นบ่ มีปลาคอใหญ่บ่อยู่หั่นบ่
มีสำนี
มี สำนั่นสำใดใหญ่
นี่
เอ้ยน้องสิกินได้บ่ใหญ่สำนั้น
<laughs> ได้
ได้ อายเห็นแต่ปลาคอใหญ่สองโตอยู่พุ่น น้องสิเอาบ่
เอา
เอาเนาะ
สำนีก็เอา
นี่ <laughs> เอาเบิดทุกอย่างเลย
อืม นางลานอ่ะ
<laughs> นี่
ให้สำนี
เออส่วนน้อง
ขอแต่สำนี
เออส่วนน้องอ้อยใหญ่ใหญ่ก็เอา
เอา
อืมพี่น้อง
มักกินใหญ่บ่มักกินน้อย
เอ้ยมักกินใหญ่บ่มักกินน้อยเด้อพี่น้อง
พลังใหญ่
<laughs> มื้อนี้เฮาก็สิเลาะพูนพี่น้องเอ้ย สิลงเนื้อลงไตล่ะพี่น้องขึ้นเนื้อขึ้นไต ลงเนื้อว่าได้ขึ้นไตอีกพี่น้อง
บัตรกี่ฮะจะเอา บัตรนะกี่เดี๋ยวเห็นไหม แต่ดูก็ดู น้องฮัลโหลบัตรเลย
คือมันเลิกใช่ป่ะ
ไปทางพี่มันบุเลิก
อะไร
ไปปะกันเด้อบ่บง
โอ้ยบ่ทากันเลยเนาะคุณ โอ้ยไปบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้ว
นี่นี่นี่ทางพี่มันมันบุลึกทางนั้นมันลึก
ทางใด อ้าวแฮงอยู่ว่างเป็นให้
<laughs> นั่นอย่างงี้
แฮงอยู่ว่างเป็นให้ตื่นหรือเปล่า
ดึง อืม
ติระบัดปูนเยอะบง นี่
ทำเอา
ตีใจทำไมกี่
เอาละ
อะซอละพอดีล่ะ น่าชอบตัวอันแต่
เอื่อยนะ
เอาหอบสามบัดนี้
ชีมีหรือเปล่า
สีม่านหรือบอกครับผมมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เจ็ดเสียเสียนเราไกโลเลอ
โย
รอบที่สามบัดนี้
โอ้ยมันบ่ได้ดิไอเอ้ย
โอ้
ได้บ่ได้บ่
ได้นะเบิ่งนะเบิ่งนะปลานะ
โอ้ พา
มันมีแต่
คือหลายแท้
มันเป็นไง
ไหนเนี่ย
ขยะบ่ หลายได้หลายหลายหลาย
ดุนกลังบ่
ปลาดุกละ
เงียนรอฮะ
เฮ้ยบ่มันอยากมัน
เจ้าเฮ็ดเจ้าเจ้าเฮ็ดหยังคืออยากได้ม่วนฮะ
มันไตร เขาอยากได้เขาอื่นนะ
ฮะ สิให้บ่วงบ่
อืม
ได้ม่วนฮะ
อืมม่วนนะ
บ่ม่วน
อืม
มันหยังคือบ่ม่วน สังเกตแล้วแอมเลย
ฮะ
บ่มีปิงบ่น้อง ฮะ บ่มีบ่ มีปิงบ่แถวนี้บ่
ไม่มี
ไม่มี
แต่ได้ไปโตรเนาะ
โอ้หอบหอบที่สามพี่น้อง
มันบ่แพ้
มันบ่หลายเนาะ มีที่หอบที่หนึ่งที่สองมันก็ได้หลายอยู่
มีติดที่สอง
เอาจัดไปหอบที่สี่บัดนี้
ปอละหน้าปอละหน้า
ปอ
ไปยัง น้อยพอ
นั่นแหละเตะยังปอ
เนาะ ปอเก่งปะ เช็ค
ดาวเนาะปอเกก
เช็คมานอนเลย รุกกระดอบดิเปิดเปิดเปิด ไปที่หมอหยานะบ่ ก็หมอมุง จะเวลตุมลีกี่ดังดังดังตะนะปังปะนาง
เป็นจั่งใดปลาใหญ่หรือปลาน้อย ปลาดุกหรือว่าปลาคอ
ต้องซื้อโน่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดดูนำกัน
ต้องใส่เบ็ด ไปที่สุสานกี่บุยออก เพิ่มกี่อ้อเพิ่ม
มานเห็นบ่ เห็นบ่ข่อยว่าแล้ว ต้องอยู่เลิกอยู่เลิก
เจ้าบ่เสื้อข่อยเนาะ
เห็น
เห็น
หอบที่สี่เห็นบ่จะอยู่เลิกเห็นบ่ ใครอยู่อยู่เลิก ตอนอยู่เลิกมันก็ได้ลายอยู่ บางบางยานี่จะซ้อนอยู่ตื่นมันก็บ่ได้
นะ ไปจับนี่
เอา
คอยสิเฮ็ดเนี่ยนี่
ลาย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 
โอ้โห
เฮ็ดปลาแดกแซ่บหน่อย
ก้อยนี่นะ
ก้อยเนาะ
มันก็มันมัน
ตอนนี้มันเฮาก็สิกลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มีจักหอบอ้อย เจ็ดหอบบ่
โอ้โหลืม
บ่ฮู้เนาะ ไปจะได้หอบสุดท้ายมานอยู่บ่ เจ็ดหอบได้ที่สมนี่ประมาณสองถ้วยพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ แสดงว่ามื้อนี้ก็ มานพอสมควรพี่น้องเอ้ย นี่เอาสิกลับเพื่อนกลับศาลละ
อืมปะยาง
แข่งกันลองเบิ่ง แข่งขันลอยน้ำพอได้ไหวเอา นับไปเด้อ หนึ่ง สอง สาม
จะด่า
เอาเลย
ยันละเยอะเยอะ บ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหวบ่ เก่ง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 สะออยลอยน้ำ
น้ำมันลึกโพด
น้ำลึก สางเผือกลอยลอยน้ำพี่น้องสางเผือกลอยน้ำแล้ว
เมื่อยเด้
เมื่อย สามมือเห็ดไห้บ่อ้อยลอยน้ำ สามมือเห็ดไห้บ่ลอยน้ำ
อ้อย อ้ายสิงมเข้าไปงมปลาได้บ่
แต่
สิลงไปงมบ่
ได้
ได้บ่
ได้
ได้บ่สลา
เมื่อปะกันเด้อ
โดยสบายดี
เมื่อปะกันเด้อเมื่อปะกันเด้อ เอาสิปะอยู่นี่ละพี่น้องสองคนนี่ เจ้ากำลังเล่นน้ำอยู่
ไปเลยไป
บาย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 
รู้ รู้
อยากเมื่อบ่อย เอาขึ้นเลยไหม สาวอ้อยสาวล่า อืดเอาเด้อขึ้นดีเด้อ เรือลมได้
ลึก
รู้ ลึกบ่
แม่นเบิ่งนะ
มาเกะ ฮะ
ทำไร
ขึ้นมาไม่สลา ขึ้นได้บ่
ขึ้นบ่เป็น ขึ้นบ่ได้ ห้อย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเหรอ เอ้ยเอ้ย โอ้ยบ่ได้ดอกแบบนี้พี่น้องเอ้ย ระวังทรงขาดได้
ว่าได้
ไปบัดนี้ขึ้น
นั่นดูตะเกียอะไรรู้
เอาแล้วไหมขึ้นแล้วไหม
ลาสั่งเออจุ
เอ้ย เอ้ยวักโอ้ นี่ครับเอาใส่กลับเลยเด้อครับ
เจ็ดยามมัน
มื้อนี้ก็ได้อยู่พี่น้องประมาณสองถ้วย มื้อนี้มาสี่คน หาป่ากับน้องออย น้องล่าพี่น้อง สาวออยบ่มามื้อนี้สาวสาวจอยบ่มาเนาะ มีแต่สาวออยสาวออยอยากให้และว่าสาวออยบ่มา สาวจอยติดภารกิจหลายมื้อนี้มากับเบาวงเผาบังกอง ตอนนี้เฮาสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเมื่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่วนตับฟ้าเอกเพราะว่าน้องๆนี่เมื่อย
ได้จักถ้วยมื้อนี่ได้หลายบ่
มือสั่น <laughs> บ่หลาย
บ่หลายเนาะ
โดย
เป็นจังไดเมื่อยหลาย
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
โดย
มากับบ่าวงบ่เมื่อยเนาะ
บ่เมื่อย
บ่าวงเป็นกำลังใจให้
บ่วงเก็บผักบักหลายๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผักหยัง
จักผักหยังบ่ตายผักกุ
ผักกุ <laughs> ผักหยังผักกุบผักกุบผักกุ่ม
กุบ เบิ่งตีน ตีนก็มันเป็นแนวนี้เลยเนาะ
ติดผัก
เฮาอยู่น้ำไหล
เมื่อยน้องอ้อยน้องสาวลาย
เมื่อยบ่สละ
เมื่อย
เมื่อยบ่บ่วง
เมื่อยเมื่อย
เออเฮ็ดคือโจรเนาะ
เมื่อยที่เมื่อยที่อ้อยบ่ฮัก
<laughs> ฮักฮัก เฮ็ดคือโจรเนาะ เบิ่ง พูนเฮาก็ สิไปทาง พู้นเนาะ
สิข้ามไปทางนั้น
สิข้ามไปทางนั้น
เอ้ยบัดใบ
อืมเฮาได้ก็บ่หลายเนาะ นี่
ได้ชำนี้อีกสิเอ้ย
ได้ส่ำนี้แหละ เอฟ ซี เอ้ย มากินนำกันเด้อจักหน่อยเด้อ
ตอนนี้สิกลับแล้ว
ตอนนี้เฮาสิกลับแล้ว
ตอนนี้สิกลับแล้ว
ตอนนี้ก็เฮาก็สิกลับแล้วเด้อเบิ่ง อยากหมดเสื้อนะ อืม ขี้ลาย <laughs> เมื่อย
ที่เจ้าเบิ่ง
คลิปนี้จบไว้เท่านี้
จะนำ
คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เด้อ นี่มัน
เราก็สิกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้ว
มื้อนี้ได้หลายอยู่ป่ะ
มื้อนี้ก็ได้อยู่ปลาหลายอยู่แต่ว่าปลาน้อยๆ
จังไดก็ปิดไว้ส่ำนี้
อีมาเลย
จังไดก็สิปิดไว้ส่ำนี้เด้อ
จังได้ก็สิปิด ส่ำนี้เด้อ เอฟ ซี
คลิปหน้าได้พ้อกันใหม่
คลิปหน้ามาพบมาพ้อกับ กันใหม่
ฝาก
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญตาแหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่
คลิปนี้จบไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็จบเพียงไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง
คลิปหน้า
คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ขอกล่าวว่าสบายดีปันสวัสดีเด้อ
โปรโยตัดต่อ